อ่านเพิ่มเติมความหมาย มะม่วงหิมพานต์รถทัวร์ โฆษณา โฆษณาหมายถึงป่าวร้อง ป่าวประกาศ สุลมุน ชุลมุน หมายถึงความสับสนวุ่นวายไม่เป็นระเบียบ น้ำบูดู น้ำบูดูหมายถึงน้ำที่ได้จากปลาหมักจนเปื่อย ต้มสุกแล้วปรุงรสมีสองชนิดคือบูดูแบบเค็ม เป็นเครื่องจิ้มกับผักสดและบูดูแบบหวานสำหรับคลุกเคล้ายำปักใต้ มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ หมายถึงแปลกประหลาดมาก น่าพิศวงมาก ผิดปกติวิสัยของธรรมชาติ มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลรูปคล้ายไต เปลือกแข็งมีเมล็ดอยู่ภายใน คั่วแล้วกินได้อย่างมีพิษ ก้าน ผลอวบน้ำลักษณะคล้ายผลชมพู่ คนทั่วๆไปมักเข้าใจว่าก้าน ผลนี้คือผล ส่วนผลรูปร่างคล้ายไต คือ ส่วนผลรูปร่างคล้ายไตคือเมล็ด รถทัวร์ รถทัวร์หมายถึงรถโดยสารนำเที่ยว ลำแข้ง ลำแข้งหมายถึงกำลังความสามารถในการทำมาหากินด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งใคร เล่าขาน พูดหรือบอกเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง หัตถกรรม หัตถกรรมหมายถึงงานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก อาบเหงื่อ อาบเหงื่อหมายถึงตรากตรำทำงานด้วยความเหนื่อยยาก มักใช้คู่กับต่างน้ำเป็นอาบเหงื่อต่างน้ำ อุดม อุดมหมายถึงมากมายเลิศยิ่ง เอกลักษณ์ เอกลักษณ์หมายถึงลักษณะเด่นที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน